เสียงใสมากลูก เออ เป็นรีบ โอ้ เออ อยากจะให้ให้ เออ โอ้ รอด โอ้ my god มันปังมาก yes yes เออ เอาอีก เสียงใสมาก ร้องสดคือดีมาก เป็นฉันฉันเหนื่อยไปแล้วนะ ร้องสดอ่ะ เฮ้ย